ผมพรพรหม ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเป็นเดือนแล้วครับ
ซ้อมอยู่ที่
ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็คีรีหลวงยอดศิลา
ก็ผมในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 18
เราสูงเท่าไหร่
สูง 173
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
57 58
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับราชเดชเคยเจอกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ศึกษาบ้าง
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ฝีมือมัน
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็บนเวทีครับ
ก็ค่อยไปเรื่อยเนาะแล้วดูอาวุธเขาใช่ไหม
ไปเรื่อง ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่ไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่นี่เลยนะวันนั้นเจอใครครับ
ที่นี่แหละครับ เจอกับต้นกล้าเสือก้าวไปไทย
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
เบ็ด115
วันนี้ต่อย100
116
ออกขึ้นมาปอนด์หนึ่งมีปัญหาไหมน้ำหนักนี้
ไม่มี
คิดว่าถ้าเข้าไปชั่งนี่น้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็ น่าจะพอดีครับ
คือมาสบายๆ
ครับ
คือร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้าง
ร่างกายก็ดี
สมบูรณ์ไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรเนาะ
สมบูรณ์ ครับ
คือพร้อมเลย
ครับ
อ่ะเราต่อยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ก็ 60ไฟต์ครับ
60 กว่าไฟต์เราคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรามานิดหน่อย
ฝากชาวศรีสะเกษเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยครับเต็มที่ครับ
ครับขอบคุณมากน้องชายครับผม